วันนี้เราอยู่กับทีมงานช่างกำมะลอนะครับผมกับช่างเดช
คุณนั่นแหละช่างทรงเดช
นะ เทคนิคแบบใดก็ไม่รู้นะเป็นการเผาเพื่อให้น็อตคลายตัวนะ
มันไม่ได้คลายมันทำให้เหล็กขยาย
เหล็กขยายก็ยิ่งติดเข้าไปใหญ่สิ ดู แล้วใครจับล้อ
เยี่ยมพออีกทีแล้วกันยังไม่ร้อนพอ
จุดนี้ไปเลยจะได้บึ้มเลย
อยู่เพิ่งคือ นี่มันไม่ติดไฟสิ น้ำมันเนี่ย ลูบริเคนไม่ใช่เชื้อเพลิง
<laughs> โอ้โหตายแล้ว อันนี้เราอยู่กันที่พลังงาน100องศาแล้วตอนนี้ ไม่มีความสะเทือนเลย
คุณต้องฉีดเข้าตรงนี้เลย เกลียวนั่นเลย เออนั่นเลยโอเคเอาไปเติมเข้าไป
ควันขึ้นเลยนะ
ระเบิดมันมาจากข้างใน คิดว่าร้อนพอยัง
ตอนนี้ผมก็ร้อนอยู่นะ
ผมก็เหงื่อแตก นี่เขาประกอบชิ้นเดียวกันเรียบร้อยแล้วมั้งไม่ใช่น็อตไม่ใช่น็อตหรอกมันหลอกแน่ๆมันคือชิ้นเดียวกันนะ มันคือชิ้นเดียวกันแน่ๆ
มีทางต้อง ปืนไอ้นั่นแล้วล่ะบล็อกลมยิงแล้วล่ะบล็อกถังอ่ะ ร้อนใช่ไหม
โอ้โหมือ
<laughs> ร้อนบอกแล้ว